พรพรรณซิว MVP พาออร์แลนโดคว้าแชมป์ลีก volleyball สหรัฐระเบิดฟอร์มสุดปัง สุดยอดลูกยางสาวไทย พรพรรณเกิดปราชโชว์ฟอร์มเทพออร์แลนโดวันคีรีคว้าแชมป์โปร volleyball เฟเดเรชั่น สองพันยี่สิบห้า พร้อมคว้า MVP ที่สหรัฐเรียกเสียงชื่นชมจากแฟนวอลเลย์ชาวไทยทั้งประเทศ พรพรรณเกิดปราชนัก volleyball หญิงทีมชาติไทย ช่วยให้ออร์แลนโดวันคีรีต้นสังกัดในประเทศสหรัฐอเมริกาคว้าแชมป์ พี วี เอฟ โปร volleyball เฟเดเรชั่นประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ไปครองจากการชนะอินดี้อีกไนท์ สามถึงหนึ่ง เซตในรอบชิงชนะเลิศตลอดทั้งแมตช์นี้พรพรรณทำแอสซิสต์ไปได้ สามสิบเจ็ด ครั้งรวมถึงขุดลูกได้ สิบสอง หนจนทำให้วันคีรีชนะไปด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า สิบเก้าถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบห้า โดยชมพู่ยังได้รับรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่า MVP ไปครองด้วยสำหรับศึก พี วี เอฟ เริ่มแข่งกันเป็นครั้งแรกเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งฤดูกาลที่แล้วแชมป์ตกเป็นของโอมาฮาซูเปอร์โนวาส่วนแชมป์ในปีนี้รับเงินรางวัลเป็น หนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐประมาณ สามสิบสอง ล้านบาท